สนับสนุนโดย รัตนบดินทร์การ์เมนท์ คิดถึงชุดยูนิฟอร์ม คิดถึง รัตนบดินทร์การ์เมนท์
คุณบูมวันนี้มาในเรื่องที่ชื่อว่าอะไรเอ่ย
ค่ะ ฆ่ามันฆ่ามันค่ะ <chuckles>
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน
ค่ะ
ทำไมต้องฆ่ามันอะไรขนาดนั้นคุณบูมตอนนี้อยู่กทมหรือเปล่าฮะ
ใช่ค่ะใช่ ไม่ค่ะตอนนี้อยู่จังหวัดที่เกิดเหตุค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ก็คืออยู่
ที่ไหน
<laughs> คือจังหวัดสระแก้วค่ะที่เกิดเหตุแต่ว่าตัวบูมเนี่ยไม่ได้อยู่ที่บ้านที่เกิดเหตุนะคะตอนนี้บูมอยู่บ้านแฟน
อยู่ที่สระแก้วนะสระแก้วก็คือปราจีนบุรีปราจีนบุรีเก่า
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะแต่จะแบบจะคือแบบโซนใกล้ๆแบบแถวชายแดนแล้วอะไรอย่างเงี้ยคืออยู่บูมอยู่อำเภอที่ติดอยู่กับอรัญญประเทศอะค่ะ
อ่า อ่าโอเคโอเค
<chuckles>
แล้วเรื่องที่เกิดนี่ก็เกิดที่สระแก้วด้วยแต่ไม่ได้บ้านหลังนี้ตอนนี้คุณบูมอยู่คนละหลังกัน
ใช่ค่ะ
อ่าฮะเกิดขึ้นมานานยังคุณบูม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก็ จริงๆอะเรื่องราวเดี๋ยวบูม เริ่มเท้าความก่อนคือเรื่องราวเนี่ยมันจะเป็นต่อเนื่องแต่ช่วงบูมเนี่ยประมาณอายุ15จนถึงเมื่อล่าสุดเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาค่ะพี่เจ
อ่าฮะอ่าฮะมาว่ามาเลยครับครับผม
โอเคค่ะ โอเคค่ะเดี๋ยวบูมขอเริ่มเท้าความก่อนคือบ้านบูมเนี่ยก่อนที่จะสร้างเนี่ยแม่ซื้อเป็นที่ดินเปล่า แล้วก็สร้างบ้านขึ้นมาโดยที่แบบให้เพื่อนเนี่ยเป็นคนเขียนแปลนบ้านให้ตามความชอบนะคะพี่เจคือไม่ได้แบบมีฮวงจุ้ยฮวงอะไรคือเขาก็สร้างบ้านมาตามความชอบละพื้นที่บ้านบูมเนี่ยมันจะเกือบไร่หนึ่งแต่ก็ไม่ถึงนะคะแต่ค่อนข้างกว้าง
ครับ อืม ครับ
ค่อนข้างกว้างแล้วก็บ้านบูมตอนที่สร้างมาเริ่มแรกเนี่ยเป็นบ้านชั้นเดียวแต่ยกพื้นสูงคือมีใต้ถุนสูงแต่เป็นบ้านปูนนะคะ
อืม ครับ อืม
มีบันไดหน้าบ้านประมาณนี้ค่ะแล้วตอนหลังมาต่อเติม
ครับ ครับ
ครั้งแรกเลยเนี่ยที่เกิดเหตุการณ์ที่บูมรู้สึกว่าสัมผัสได้แบบค่อนข้างชัดเจนเลยเนี่ย
อืม
คือตอนช่วงอายุ15
อืม
บูมตอนนั้นเนี่ยบูมอยู่บ้านกับคุณแม่สองคน
ครับ
ค่ะไม่มีใครอยู่ด้วยเลย
อ่าฮะ
ช่วงเวลาที่บูมจำได้เลยเพราะว่าบูมยังไม่หลับและตอนนั้นเนี่ยเรายังคุยโทรศัพท์กับสมัยแบบ puppy love อะค่ะคุยกับแฟน
อ่า
หรือแบบ คุยดึกดึก
คุยกันแบบ2 ชั่วโมงก็ไม่เลิกอะไรแบบนั้น่
ดึกดึก ใช ใช่ค่ะอารมณ์ประมาณนั้นค่ะแล้วก็นอนเนี่ยคือตัวเดี๋ยวบูมต้องอธิบายตัวบ้านบูมก่อนคือ
อืม ครับ
เดินบ้านเป็นแบบใต้ถุนยกพื้นสูงแล้วก็เป็นบ้านชั้นเดียว
อืม ครับ
คือเดินมาหน้าบ้านเนี่ยจะมีบันไดหน้าบ้านแบบ คือเหมือนเป็นแบบหักหลบถึงจะแบบขึ้นสองต่อค่ะพี่เจ
อ่าขึ้นตรงไปก่อนแล้วก็หักขวาเข้าบ้านอย่างนี้
ขึ้นสองต่อ ใช่ใช่อารมณ์ประมาณนั้น
สมมุตินะ อ่าฮะอ่าฮะ
ใช่ค่ะ
อืม
พอเข้าไปถึงเนี่ย พอถึงตรงโซนตัวหน้าบ้านเนี่ยก็คือบ้านจะเป็นโถงโล่งๆซ้ายมือเนี่ยจะเป็นห้องนอนคุณแม่
อันนี้ชั้นสองแล้วใช่ไหมอันนี้คือชั้นลอยขึ้นไปแล้วนะ
แล้วก็ ค่ะใช่ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ค่ะใช่ชั้นลอยครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยยังไม่มีการต่อเติมบ้านข้างล่าง
อ่าอ่าอ่า
ยังเป็นใต้ถุนอยู่ค่ะใช่ค่ะแล้วก็
ครับ
พอไปถึงบ้านเนี่ยขึ้นไปถึงตัวบ้านแล้วซ้ายมือเนี่ยจะเป็นห้องนอนคุณแม่แล้วก็ถัดมาเป็นห้องนอนบูมแล้วก็เป็นห้องน้ำแล้วก็เป็นระเบียงหลังบ้าน
อืม อ่า
ค่ะครั้งแรกที่เกิดเหตุการณ์ประมาณ 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่มเพราะว่าช่วงนั้นเนี่ยที่จำได้เพราะว่าช่วงนั้นมันจะมีโปรโมชั่นของการคุยโทรฟรีตอนกลางคืนจะเป็นช่วงเวลาเหล่านี้ค่ะยังจำได้
ครับ อือฮึ
ค่ะ เราคุยโทรศัพท์แล้วเราก็รู้สึกว่าเราเนี่ยกำลังจะง่วงนอนแต่ยังไม่นอนนะคะเพราะว่ายังแบบคุยกับแฟนอยู่เลยว่าอ๋อเดี๋ยวเริ่มง่วงแล้วแหละแต่ยังไม่หลับกำลังรู้ตัวนอนหันหลังคุย
ตอน เดี๋ยวนะคุณบูมตอนคุยโทรศัพท์เนี่ยคุยอยู่ในห้องตัวเองถูกต้องไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะคุยอยู่ในห้องตัวเอง
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็นอนบนเตียงหันหน้าเข้ากำแพง
ครับ
บ้านบูมเนี่ยค่อนข้างที่แบบแม่เขาชอบอากาศปลอดโปร่งเนี่ยหน้าต่างเป็นแบบทรงแบบทรงยาวเลยค่ะทรงแบบเหมือนประมาณประตูเลยค่ะแล้วก็แบบทับรอบบ้านเลยค่ะรอบบ้านเลยนะ
อืม ครับ
รอบบ้าน แล้วบูมก็หันหน้าเนี่ยชนกับกำแพงซึ่งกำแพงจริงๆมันก็มีหน้าต่างเนี่ยแหละ
อืม
เราก็คุยโทรศัพท์แล้วเหมือนประมาณว่ากำลังใกล้จะหลับแล้ว
ครับ
แต่ก็บอกแฟนว่าง่วงอะไรประมาณนี้
อืม
พอตัวเองกำลังเคลิ้มจะหลับเนี่ยมีมือมาจับตัวบูมและก็เขย่าเขย่าแบบเหมือนเขย่าแบบเรียกค่ะพี่เจเขย่าแบบเรียกบูมก็เลยหันไปดูปรากฏว่าเป็นมือดำๆไม่ไหม้แดงๆบูมเห็นแค่ช่วงมือจนถึงข้อศอกนะคะไม่เห็นตัว
ครับ อืม เออๆๆ ครับ
เป็นคือลักษณะเนี่ยพี่นึกถึงปลาดุกย่างปลาเผาย่างแบบนั้นเลยอะค่ะ
อืมอือฮึ
คือเป็นแบบนั้นเลยแต่เป็นมีความแดงๆด้วยบูมก็เลยแบบตกใจแล้วก็รีบแบบเหมือนแบบลุกตัวเองขึ้นมาดูว่าประมาณว่าเป็นใครแล้วมองไปที่คือสัญชาตญาณตัวเราเนี่ยต้องมองแล้วว่าประตูเนี่ยมันมองหันหน้าออกไปที่ประตูอยู่แล้วว่ามีใครเข้าห้องเราหรือเปล่า ใช่แล้วเสร็จแล้วปรากฏว่าประตูเนี่ยมันเป็นแบบเวอร์ชั่นที่แบบเหมือนมีคนเพิ่งเปิดแล้ววิ่งเพิ่งออกไปแบบทันทีคือยังแบบยังไม่สนิทดีอะค่ะยังไม่นิ่งอะประตูยังไม่นิ่งอะค่ะพี่เจ
ครับครับ
หนูก็แบบด้วยความตกใจแบบใครเข้ามาที่ห้องหรือเปล่า
เออ
ก็เลย แล้วบ้านเนี่ยอยู่กับแม่สองคนอยู่แล้วแน่นอนเลยคิดว่าเป็นแม่ตอนนั้นคิดว่าเป็นแม่ไว้ก่อน
ครับ
เราก็ไปเคาะห้องแม่ว่า แม่ แม่ก็ตื่นมาแบบสภาพเพิ่งตื่นเลยค่ะก็เลยแบบถามแม่เลยว่าแม่เมื่อกี้แม่ได้เข้ามาห้องหนูหรือเปล่า
เออ อืมๆๆ
แม่ก็บอกไม่ได้เข้าแล้วก็ย้ำอีกทีนึงได้เข้ามาห้องหนูหรือเปล่าเขาก็บอกว่ายังไม่ได้เข้า
ครับ
เราก็เล่าเหตุการณ์ที่เราเจอให้เขาฟังเขาก็เลยเอาพระหลวงพ่อโสธรเนี่ยมาคล้องคอที่ตัวหนูและคืนนั้นหนูก็นอนกับแม่
อืม ครับ อืม
ปรากฏว่าพอนอนกับแม่เข้ามานอนในห้องแม่อีกเนี่ย ก็ ยังโดนอำทั้งที่ยังตื่นนะคะพี่เจเป็นแบบนอนพอลงตัวนอนปุ๊บเนี่ยตัวขยับไม่ได้เลยเรียกแม่ก็ไม่ได้แต่เรายังไม่ทันหลับเลยเพราะเราเพิ่งเจอเหตุการณ์นี้เรายังหลับไม่ลงอะค่ะพี่เจ
อืม ครับครับ
เป็นอย่างเนี้ยอยู่ประมาณ2รอบแล้วคือหนูเหนื่อยมากพอเจอเหตุการณ์แบบนี้หนูเหนื่อยมาก จนหนูแบบเหมือนท่องสวดมนต์ในใจแล้วอาการเนี่ยมันเราก็ค่อยเหมือนเคลิ้มหลับไปแล้วก็หายไปอันนี้เป็นเหตุการณ์แรกที่เรารู้สึกว่ามันแบบ
อืม ครับ
สัมผัสได้แล้วก็ชัดเจนมากแล้วรู้แน่ว่ามันต้องเป็นอะไรบางอย่างแต่หนูคือยังไม่ปักใจเชื่อว่ามันนู่นนี่นั่นนะคะแต่คือรู้ว่าเราเจออะไรบางอย่างแล้วแหละที่มันไม่ปกติกับคนทั่วไป
อืม ครับ
ค่ะแล้วก็ต่อมาเนี่ยอีกไม่นานแต่ก็ใช้ระยะเวลาค่อนข้างพอสมควรแต่ไม่นานมากนะคะเป็นเหตุการณ์ที่2ที่บูมเจอเป็นกลางวันแสกๆคือนั่งอย่างที่บูมอธิบายไปว่าบ้านบูมเนี่ย
อืม
ค่อนข้างโล่งโปร่งขึ้นมาหน้าต่างรอบ
ครับ
แล้วเป็นกลางวันบูมดูทีวีอยู่ที่บ้าน
อืม
ช่วงประมาณเวลาเนี่ยประมาณบ่ายโมงกว่าๆระหว่างที่ดูทีวีเนี่ยคือห้องแม่บูมเข้ามาที่บูมบอกห้องแม่บูมเนี่ยจะอยู่ซ้ายมือของบ้านนะคะ
จะอยู่ถึงก่อนเลยอะฮะ
ใช่ถึงก่อนเลยถัดมาเป็นห้องนอนบูมแล้วถัดไปเป็นห้องน้ำแล้วก็ประตูระเบียงข้างหลังบ้านเนี่ยจะตรงกับประตูห้องนอนแม่บูม แล้วบูมเวลาอยู่บ้านเนี่ยจะเป็นคนที่แบบเปิดหน้าต่างเปิดประตูทุกอย่างเพราะว่าชอบความสว่าง
อืม
ใช่ประมาณนั้น
ครับ
แล้วสักพักเนี่ยเราดูทีวีเห็นว่ามีคนเดินจากระเบียงซึ่งบูมต้องบอกว่าระเบียงหลังบ้านบูมเนี่ยไม่มีบันไดขึ้นนะคะไม่มีบันไดขึ้นเป็นแบบระเบียงแบบ
อะฮะ ระเบียงโล่งๆให้ออกไปดูพื้นที่โล่งๆเลยไม่ได้
ปกติทั่วไปเลย ใช่ค่ะใช่
ทำครัวหลังบ้านด้วยใช่ไหมครับ
ไม่ค่ะไม่ค่ะเป็นแบบไว้แบบตากผ้าขี้ริ้วอะไรแบบเนี้ยค่ะเล็กๆไม่ได้ใหญ่มาก
อา อืมๆๆครับ
ใช่ค่ะเป็นคนเดินเดินไม่ได้เห็นเป็นแว็บนะคะแต่ก็ไม่ได้เห็นแบบเชื่องช้าค่ะ
อืม
เป็นเท้าคนผมเห็นเป็นเท้าคนเนี่ยจนถึงประมาณเหมือนเราเห็นแค่ช่วงลำตัวเราไม่เห็นหัวนะคะไม่เห็นหน้า
อะฮะ
ค่อยๆซอยเท้าเดินเข้าไปในห้องแม่เราตอนนั้นในใจบูมคิดว่าแม่กลับมาแล้ว
ครับ
เราก็เลยแบบไปเหมือนแบบไปจะไปเปิดประตูห้องแม่ค่ะปรากฏว่าห้องแม่ล็อกเราก็เลยเคาะเรียกแม่แม่ ก็ไม่มีเสียงตอบรับ
อืม
แล้ว ก็เลยโทรหาแม่ว่าแม่อยู่ไหน
ครับ
ปรากฏว่าแม่หนูมาทำงานเป็นพยาบาลที่โรงพยาบาลคือแม่ยังอยู่ที่ทำงานอยู่เลย
อะฮะ
แล้วเราก็เพิ่งแบบมานึกได้ว่าเฮ้ย
หาแล้วเราเห็นใครวะ
ที่เราเห็นเนี่ย ใช่แล้วคือที่เห็นเข้าไปเขาไม่ได้เปิดประตูเลยค่ะพี่เจคือเราเห็นว่าเขาเดินเข้าไปเราลืมนึกว่าเขาไม่ได้เปิดประตูนะแต่เขาหายเข้าไปในห้องแม่เลย
อืม อะฮะๆ
เราก็แบบ รีบแบบแม่มารับหนูด่วนเลยแล้วระหว่างที่รอแม่มารับเนี่ยคือลมพัดแรงมาก
ครับ
แรงมากๆแล้วเราก็กลัวมากเป็นกลางวันแสกๆนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่ผมรู้สึกว่ามันไม่ปกติแล้วคือแบบเห็นจะๆนะคะเห็นจะๆแล้วก็ต่อมาเป็นจุดพีคที่แบบเป็นของชื่อเรื่องนี้เลยก็ได้ที่เพิ่งเจอไม่กี่ปีมานะเมื่อไม่กี่ปีเมื่อที่ผ่านมาค่ะ
อืม
คือ ในช่วงวัยเนี่ยบูมอ่ะอยู่บ้านคนเดียวแล้วแม่เนี่ยย้ายไปอยู่กับคุณยายที่ต่างจังหวัดที่ต่างอำเภอที่หนึ่งบูมก็เลยต้องอาศัยอยู่บ้านหลังนี้คนเดียวหลังจากนั้นบูมย้ายจากห้องนอนบูมเนี่ยมานอนห้องคุณแม่
ครับ อืม อืม
มีคืนนึงบูมเพิ่งกลับมาจากหาแฟนนะคะมาถึงบ้านช่วงเวลาประมาณตี
ครับ
4ถึงบ้านระหว่างนั้นเนี่ยเรามีการคุยโทรศัพท์กับเพื่อนตลอด
ครับ
ค่ะพอมาถึงบ้านแล้วก็เตรียมตัวนอน แต่เราก็ยังคุยโทรศัพท์กับเพื่อนตลอดนะคะ
อือฮึ
ในห้องนอนแม่ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเป็นห้องนอนเราแล้ว
อันนี้มาคนเดียวด้วยนะถูกไหมครับ
ใช่ค่ะมาคนเดียวมาคนเดียว
อา ครับ
มาคนเดียว
อืม
และเราก็ดูนาฬิกาว่าเฮ้ยเนี่ยมันตี 4ประมาณตี 4เกือบตี 5แล้วเนี่ยมันจะเช้าแล้วเราก็เลยบอกเพื่อนว่า
อือฮึ ครับ
เอ้ย จะนอนแล้วมันเช้าแล้ว
อืม
มันใกล้จะเช้าแล้วขอนอนก่อนนะแล้วก็วางสายจากเพื่อนไป
ครับ อือฮึ
หลังจากนั้นนอนล้มตัวนอน นอนได้สักพักหนึ่งบูมได้ยินเสียงเนี่ยมันจะพี่เจมันจะค่อยๆเริ่มก้องจากในหูก่อนนะคะ
อะฮะ
และค่อยๆดังเสียงมันเป็นเสียงเหมือนคนสวดมนต์
อา
เป็นภาษาเขมรคือบูมอยู่ติดชายแดนบูมค่อนข้างที่จะรู้ว่าภาษาเขมรพูดเป็นประมาณไหนใช่
เป็นเขมรแน่นอน อืมๆๆๆ
คือในใจเชื่อว่าคิดว่าน่าจะต้องเป็นเขมรแน่นอน
ครับ
เป็นเสียงแบบสวดมนต์แบบบูมขอทำเสียงให้ดูนะมันเป็นประมาณแบบงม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 อย่างเงี้ยค่ะพี่เจแบบโอ้โหขนลุกเลย
อาๆ อืมๆๆ
<laughs> แบบอย่างเงี้ยแล้วคือมันเริ่มดังจากก้องในหูก่อนแล้วมันก็ดังแบบในหัวแบบดังจนดังในหัวเลยดังอยู่ในหัวแล้วความรู้สึกนั้นนะเสียงอะสวดอะคือความรู้สึกบูมบอกว่ามันน่าจะมีประมาณ3คนที่สวด ระหว่างที่เขาสวดแบบมุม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 อย่างเงี้ยไปปุ๊บเนี่ยก็มีเสียงแทรกขึ้นมาว่าฆ่ามันฆ่ามันอย่างเงี้ย
ฆ่ามัน อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
เป็นเสียงผู้หญิงผู้ชาย
ใช่แบบนี้เลยแบบ ผู้ชายหน
เสียงผู้ชายู
รู้สึกว่าเป็นผู้ชายใช่ค่ะแบบ
อาๆๆ
ฆ่ามันฆ่ามันแทรกเข้ามาในเสียงสวดแล้วหนูพยายามแบบตั้งใจฟังแบบดีๆว่าตอนนั้นในใจแบบคิดว่าเฮ้ยให้หนูไปฆ่าใครอะไรแบบเนี้ยหนูคิดแบบนั้นนะคะในใจตอนนั้นหนูคิดว่าให้หนูไปฆ่าใครหรือเปล่าแล้วหนูค่อยๆฟังแล้วเสียงก็แบบเสียงมันก็เสียงสวดเนี่ยมันเริ่มดังเข้ามาในหัวก้องในหัวมันไม่ได้ดังแบบจากการที่แบบกระซิบหรือว่าดังจากภายนอกนะคะเสียงมันดังอยู่ในหัว
เออๆๆๆครับ เออ ครับ อืม
หลังจากนั้นพอหนูฟังแบบเสียงฆ่ามันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันขึ้นภาพค่ะพี่เจ
ครับ
เคยดูแบบหนังตามหนังเรื่องโจรสลัดที่เขาชอบมีแผนที่แบบพกเป็นม้วนๆนะคะแบบ
อาๆๆๆๆๆ
เป็นแบบอารมณ์ประมาณนั้นแล้วคือเป็นเหมือนม้วนภาพเก่าๆอะค่ะ
อืมๆๆ
ลากลงมายาวแล้วในม้วนภาพเนี่ยก็จะมีแบบปีนักกษัตริย์อะแบบ
อืม
ปีชวดปีฉลูปีอะไรอย่างเงี้ยแล้วความรู้สึกตอนนั้นอะเหมือนเขาจะถามหนูว่าหนูเกิดปีอะไร
อา
เหมือนให้หนูเลือกแต่เขาไม่มีคำพูดมานะคะเหมือนเรารู้กันว่าเขาถามหนูนะว่าหนูเกิดปีอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
หนูก็เอามือเนี่ยไปจิ้ม
ชี้
ว่าหนูเกิดปีกุลใช่แล้วจิ้มแล้วเหมือนมันเหมือนคลิกเลยอะค่ะพี่เจเหมือนคลิกเลยพอคลิกปุ๊บแล้วเหมือนเขาจะถามต่อถึงวันเดือนปีเกิดแล้วเหมือนหนูอะก็รู้สึกตัวว่าแบบ
อา ครับ
เหมือนอยู่ดีมันเหมือนเป็นแบบช็อตแบบเห็นภาพในห้องเราอะแล้วปรากฏว่ามันมีเงาดำๆอะอยู่ตรงปลายเตียง
อืม อืม
คือแบบ เหมือนแบบยืนรอแบบพร้อมจะพุ่งใส่เรานึกออกไหมคะพี่เจแบบอารมณ์ประมาณนั้นเลย
ครับครับ อืม
แล้วหนูก็เลยบอกตัวเองว่า เนี่ย ต้องลุกขึ้นไปเปิดไฟนะและห้ามลืมนะว่าเนี่ยมันไม่ใช่ความฝันคือหนูบอกตัวเองอย่างนี้เลยว่า
อืมๆๆครับ
ต้องอย่าลืมนะว่าไม่ใช่ความฝันเราต้องลุกขึ้นไปเปิดไฟเดี๋ยวนี้เลยเราถึงจะหลุดพ้นจากตรงนี้ได้อะไรแบบเนี้ย
อืม
แล้วเราก็แบบคือมันใช้แรงมากในการที่เราจะลุกขึ้นไปเปิดไฟอ่ะพี่เจ
ครับ
พอหนูก็ใช้แรงจนหนูลุกขึ้นไปเปิดไฟได้
อืม
พอลุกขึ้นไปเปิดไฟได้นั่งอยู่ปลายเตียงมันก็เป็นอย่างที่หนูคิดคือเหมือนภาพมันเปลี่ยนแบบมูดแบบเป็นคนละโลกเลยอ่ะคือเพราะว่ามันช่วงนั้นอ่ะมันช่วงใกล้เช้าแล้วอ่ะเราก็รู้สึกว่ามันเปลี่ยนคนละมูดเลยแล้วเราก็แบบ
ครับ
นึกในใจว่าเฮ้ยสรุปเราฝันหรือเปล่า
เออ
สรุปเราฝันหรือเปล่า
ครับ
เราก็ นั่งตั้งสติสักพักหนึ่งเลยหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาดูว่าแบบมันกี่โมงแล้วเราถึงฝันน่ะปรากฏว่าที่หนูบอกพี่เจว่าหนู ดูโทรศัพท์คุยกับเพื่อนเนี่ยช่วงประมาณตีสี่ประมาณ 4:55เพราะว่าเรามองว่าใกล้จะเช้าแล้วเราเลยจะขอนอน
อ๋อ
แล้วหนูดูจากที่หนูดูอ่ะที่หนูหลับไปแล้วเจอเหตุการณ์พวกเนี้ยหยิบนาฬิกาดูมันเพิ่งตี 5กว่าๆแบบไม่ถึง10นาทีเลยคือแสดงว่าเหตุการณ์ที่หนูเจอจากที่หนูหลับไปเนี่ยมันเพียงแค่5นาทีกว่าๆเองอ่ะไม่เกิน10 นาทีแน่นอนใช่ค่ะหนูก็เลยแบบ
แวบเดียว อืม
มันไม่น่าจะเป็นความฝันแน่นอนที่แบบเจอเรื่องแบบนี้แล้วหนูก็คือพอเจอปุ๊บหนูก็โทรหาเพื่อนแล้วก็แบบพิมพ์ใน Facebook แบบเล่าเรื่องราวเพื่อแบบ กันตัวเองลืมว่าเนี่ยที่เราเจอเนี่ยมัน
อืม
ไม่ใช่ความฝันนะคะมัน
ครับ
ไม่ใช่จริงๆเลย
อืม
ค่ะแล้วก็มันก็มีอีกเหตุการณ์หลายๆอย่างคือหนูว่าไม่สามารถอธิบายได้เลยว่าสิ่งที่หนูเจอมันใช่คนเดียวกันไหมหรือว่ามันคืออะไร
อืม
เพราะไม่สามารถตอบได้เลยอย่างแล้วก็หลังจากที่เกิดเหตุการณ์เนี่ยหนูมีโอกาสได้ไปดูดวง ไพ่ป๊อกอะค่ะดูดวงไพ่ป๊อกกับเพื่อนซึ่งเพื่อนเนี่ยเป็นคนอยากดูหนูไม่ได้อยากดูนะคะพี่เจ
ครับ อาๆ
คือไปถึงปุ๊บพอในเมื่อเราถึงแล้วเราก็อ๋องั้นเราดูด้วยละกันแล้วหนูก็เป็นคนที่แบบว่าถ้าเขาทักว่าดีก็เชื่อถ้าทักไม่ดีไม่เชื่อหนูจะเป็นแบบนี้นะคะ
ครับ
หนูจะเป็นประมาณนี้เลย <laughs> ปรากฏว่าพอเปิดไพ่มาปุ๊บเนี่ยหมอดูบอกว่า เจ้าที่ทวงศาล
อืม
หนูก็แบบตกใจซึ่งหนูลืมเล่าไปว่าบ้านหนูเนี่ยคือแม่หนูอ่ะเขาเป็นพยาบาลแล้วค่อนข้างที่จะเป็นหัวสมัยใหม่
ครับ
คือไม่เชื่อเรื่องคือไม่เชิงไม่เชื่อนะคะแต่เขาจะเป็นคนแบบไม่ถือเรื่องอะไรพวกนี้เลยเขารู้สึกว่าการแบบตั้งศาลพระภูมิถ้าไม่มีเวลาดูแลก็อย่าตั้งดีกว่า
อืม
มันจะแบบไม่ดีต่อตัวเราแบบนี้แม่หนูเขาจะเป็นคนประมาณเนี้ยค่ะ
ครับๆ
แล้วพอเปิดไพ่มาปุ๊บ คือกับหมอดูคนเนี้ยไม่เคยเจอเลยนะคะเขาพูดกับหนูว่าเจ้าที่ทวงศาลหนูก็ตกใจว่าแบบเขารู้ได้ไงว่าบ้านหนูเนี่ยมันไม่มีศาลเพื่อนหนูก็แบบเฮ้ยขนลุกอ่ะประมาณนี้หนูก็เลยถามอีกว่า เขาทวงดีไม่ดีค่ะอะไรเงี้ย
อืม
เขาก็บอกว่ารอแม่พร้อม แล้วหนูก็เลยแบบยิ่งตกใจไปอีกแบบรู้ได้ไงว่าหนูอยู่กับแม่ คือตอนนั้นน่ะหนูไม่ได้อยู่กับแม่แล้วแต่ทุกอย่างที่เกิดในบ้านเนี่ยคือแม่ต้องเป็นคนที่แบบเป็นคนจัดการไม่ว่าเราจะทำอะไรอย่างเงี้ยเราต้องบอกแม่นะว่าเราจะอยากทำนู่นนี่นั่นคือแม่เป็นเจ้าของบ้านเนี่ยค่ะพี่เจ
ครับ
ค่ะ หลังแล้วก็หนูพอถามเขาก็บอกว่ารอแม่พร้อม
อืม
หนูก็เลยโอเคค่ะรับทราบตรงนี้แล้วก็เปลี่ยนแบบเป็นดูเหมือนไปดูเรื่องอื่นพอไปดูเรื่องอื่นไพ่มันก็ขึ้นมาอีกสองรอบว่าเนี่ยเขายังทวงศาลอยู่เลยหนูพูดแล้วขนลุก
ว่า เออ
<laughs> ใช่ค่ะเขายังทวงศาลอยู่เลยหนูก็แบบโอเคค่ะค่ะค่ะคือแล้วก็ไปเล่าให้แม่ฟังแต่แม่หนูเขาก็อย่างที่หนูบอกว่าเขารู้สึกว่าเอ้ย ถ้ามีแล้วไม่ดูแลแบบไม่มีเวลาดูแลก็อย่ามีดีกว่าไม่อยากมีประมาณเนี้ยค่ะพี่เจ
เดี๋ยวนะ
แล้ว
เขาใช้คำว่าทวงศาลหรือขอศาล
ค่ะ เขาบอกว่าทวงศาลค่ะหมอกับหมอนะคะแล้วซึ่งก่อนหน้าเนี่ยมีคนทักกับหนูเหมือนกันว่าทำไมบ้านไม่ตั้งศาลค่อนข้างหลายคนแต่หนูจำจำนวนไม่ได้นะคะค่อนข้างแบบ
เออ แต่ บ้านเราก็ไม่เคยตั้งศาลอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่เคยค่ะไม่เคยไม่เคยเลย
ไม่เคยมีศาลคุณบูมไม่เคยตั้งศาลอยู่แล้วถูกต้องไหม
ไม่เคยเลยไม่เคยค่ะ
อืมเออทำไมถึงทวงศาลเออ
ใช่ค่ะ
อ่ะต่อ
ใช่ใช่
ครับ
ค่ะพอหลังจากที่ดูดวงเนี่ยก็แม่บอกแม่แม่เขาก็ยังแบบว่าโอ๊ยไม่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากตั้งอะไรประมาณนี้
อืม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 
จน เมื่อไม่นานไม่กี่น่าจะประมาณปีที่แล้วหนูอ่ะย้ายมาอยู่กับแฟน
ครับ ที่สระแก้ว
คือช่วงระหว่าง ที่สระแก้วเหมือนกันค่ะแต่เหมือนอีกคนละอำเภอนึงคือหนูตอนนี้หนูอยู่ตัวที่ตัวอรัญญประเทศเลย
อ่า อ่าฮะ
แต่คือเราก็ยังมีการที่แบบว่าตอนช่วงที่คบกับแฟนแรกๆคือเราก็ยังมีการแบบทัวร์กลับไปบ้านช่วงที่หนูเกิดเหตุการณ์ที่ได้ยินเสียงฆ่ามันเนี่ยคือคบกับแฟนแล้วแต่เรายังแบบไปกลับบ้านแฟนบ้านเราบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
จนตอนเนี้ย เหตุการณ์คือหนูย้ายมาอยู่กับแฟนแล้วบ้านน่ะไม่มีคนอยู่ก็คือเหมือนปล่อยแบบไม่มีคนอยู่เลยอะค่ะพี่เจคือแบบไฟมืดปิดไฟมืดเลย
อืม ครับ
แล้วอยู่ดีมีคนติดต่อเข้ามาแบบขอเช่าบ้านคือบ้านหนูเนี่ยถ้าไม่มีคนอยู่เนี่ยแม่หนูเขาชอบปล่อยเช่า
อ่า
ค่ะแล้วก่อนที่จะปล่อยเช่าบ้านเนี่ยพอเราไม่อยู่นานๆเนี่ยเราก็ต้องเข้าไปทำความสะอาดบ้านใช่ไหมคะพี่เจ
ครับครับ
ค่ะเราก็นัดโทรนัดกับแม่ว่าแม่เดี๋ยวพรุ่งเนี้ยแม่เขาโทรมานัดกับหนูว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปทำความสะอาดบ้านกันนะ
อืม
แบบตัดหญ้าอะไรเพราะว่าบ้านเนี่ยต้นไม้แบบบ้านหนูแม่เขาชอบปลูกต้นไม้แล้วต้นไม้ใหญ่ค่อนข้างเยอะ
ครับ
ต้นสูงเขาก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราไปตัดหญ้าทำความสะอาดกัน
อืม
ก่อนคืนที่หนูจะแบบไปทำความสะอาดบ้านเนี่ย คือหนูฝันว่ามีคนออกมาจากต้นไม้ใหญ่หน้าบ้านหนูจะมีต้นไม้ใหญ่แบบค่อนข้างใหญ่เลยเป็นต้นยางอะค่ะที่เด็กๆโบราณที่เขาชอบเอามาโยนเล่นกันนะคะ
อืมอืมอืม
ที่มันหมุนๆค่ะเขาออกมาจากต้นไม้แล้วเขาก็บอกหนูว่า
ครับ
บอกแม่นะว่าต้นไม้ใหญ่อย่าตัด แต่หนูไม่เห็นหน้าเขานะคะ
อ่า ฮะ ครับ
หนูไม่เห็นหน้าเขาเห็นเป็นผู้ชายเนี่ยแหละค่ะออกมา
อืมอืม
พออีกวันนึงเนี่ยเรานัดไปทำความสะอาดบ้านหนูก็บอกแม่ว่าแม่เมื่อคืนเนี่ยหนูฝันนะว่า มีเขาคนเนี่ยมีคนเนี่ยมาออกจากต้นไม้เนี่ยบอกว่าต้นไม้ใหญ่อย่าตัดแล้วแม่ก็เลยบอกว่าคือใจอะคิดจะตัดอยู่แล้วคิดจะตัดเพราะว่ากิ่งมันสูงแล้วก็ค่อนข้างใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ก็เลยอยากจะตัด ค่ะ แล้วก็พอหลังจากนั้นทำความสะอาดเสร็จเนี่ยคนชาวบ้านก็ย้ายเข้ามาอยู่มีอยู่วันนึงเนี่ยแม่เข้าไปแบบเหมือนเราก็ไปเช็คบ้านตามปกติคนเช่าบ้านนะคะ คนเช่าบ้านเขาก็มาถามแม่ว่าทำไมถึงไม่อยู่บ้าน
อืม
แม่เขาก็แบบยิ้มแม่เขาก็เลยถามว่ามีอะไรหรือเปล่าคะแบบยิ้มเขาก็เลยบอกว่าที่เนี่ยมีเจ้าที่ใช่ไหม เพราะว่าผมเห็นแบบมีผู้ชายอ่ะยืนอยู่ตรงแบบตรงสนามหญ้าแล้วก็มองผมขึ้นจากสนามหญ้ามองผมมาที่ระเบียง
ครับ
แม่หนูเขาก็ตกใจว่าแบบคือแม่หนูเขาไม่ค่อยเจอเรื่องอะไรประมาณเนี้ยค่ะเขาก็เลยแบบมาเล่าให้หนูฟังหนูก็เลยแบบรู้สึกว่าหรือว่าเป็นเจ้าที่คนนั้นนะที่แบบอยากได้สารแล้วเขาแบบมาสื่อสาร
อืม
แต่คนชาวบ้านหนูเขาไม่กลัวนะคะเขามาสื่อสารบอกกับคนชาวบ้านหนูอะไรอย่างเงี้ยว่าแบบ ว่าฉันอยู่ตรงนี้นะอะไรประมาณเนี้ย
อะฮะ
ค่ะ แล้วก็จะมีแบบเหตุการณ์ซึ่งจริงๆอันเนี้ยเป็นเหตุการณ์หลักๆที่หนูรู้สึกว่ามั่นใจว่าเราเนี่ยมันเจอจริงๆแต่จริงๆอ่ะมันจะมีแบบยิบย่อยแบบประตูเปิดเองก็มีอะค่ะหรือว่า อย่างเช่นหนูอยู่กับแฟนสองคนเนี่ยไฟปิดเองปิดสวิตช์เลยนะคะไม่ใช่แบบว่าดับนะคะปิดสวิตช์ลงมาเราเปิดแล้วเขาสวิตช์ไฟปิดลงมาเลยหรือว่าแบบเพื่อนก็มีเพื่อนเนี่ย หลังชั้นล่างที่ทำต่อเติมเนี่ยค่ะ ที่ทำต่อเติมห้องจะมี2ห้องนะคะ
ครับ
ห้องแรกเนี่ยจะเป็นที่เจอเหตุการณ์ไฟปิดเองแล้วก็เพื่อนเนี่ยเจอคนโผล่มาจาก ฝั่งหน้าห้องแรกอ่ะ
อืม
ไม่ใส่เสื้อเป็นผู้ชาย
ครับ
คือเรื่องราวทั้งหมด เนี่ย จะรู้ว่าส่วนใหญ่เป็นผู้ชายมันจะไม่มีจะมีผู้หญิงที่หนูรู้สึกว่าเป็นผู้หญิงเพราะหนูเห็นใส่กระโปรงตอนที่หนูบอกว่าหนูเจอตอนกลางวันแสกๆแค่ตรงนั้นนะคะแต่ส่วนใหญ่เนี่ยจะรู้สึกว่าเป็นผู้ชายเพื่อนที่เจอเนี่ยเขาก็รู้สึกว่า
อืม
โผล่มาจากกำแพงไม่ใส่เสื้อ
ครับ
ตัวผอมๆ
อืม
ค่ะเป็นผู้ชายเหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็ เรื่องที่หนูอยากจะบอกว่าที่หนูเจอเป็นมือดำๆไม่ไหม้ครั้งแรกที่มาเขย่าตัวหนูใช่ไหมคะพี่เจ
ครับ
ค่ะจริงๆอ่ะหนูเห็นตั้งแต่บ้านเก่าหนู
คืออะไร อ้อ
คือหนูไม่รู้ว่าคืออะไรแต่คือเหมือนเขาตาม หนูครั้งแรกที่หนูเห็นแล้วหนูยังจำได้ทุกวันนี้ บ้านเก่าหนูก่อนที่หนูจะย้ายบ้านเนี่ยหนูเห็นโดยเพราะว่าแม่หนูหยิบหนังสือให้หนูเล่มนึงหนูจำหนังสือได้แล้วก็ หาเจอแล้วว่ามันคือหนังสืออะไรหนูสามารถส่งให้พี่เจดูได้นะคะหนังสือเล่มเนี่ยตีพิมพ์ประมาณปี
อาๆ
2518 น่าจะประมาณนี้นะคะแต่เรื่องราวของคนที่เขาเขียนเนี่ยคือปี
อืม
2400 กว่าๆค่ะเรื่องราวของคนที่เขียนข้างในเนี่ย
อืมผ่านมานานแล้วอือฮึ
นานมากแล้วคือแม่หนูอ่ะเขาบอกว่าเขาได้หนังสือเล่มนี้มาจากไหนไม่รู้แล้วเขาอ่านแล้วเขาถูกใจมาก
ครับ
แล้วสภาพหนังสือที่หนูเห็นตอนนั้นอ่ะคือมันเก่ามากที่เจเก่าชนิดแบบว่าหน้าปกหายแล้วแล้วก็เป็นแบบกระดาษเหลืองๆแล้ว
อืม
พอแม่หนูเนี่ยเขายื่นให้หนูแล้วก็บอกว่าอ่านสีหนังสือเล่มนี้ดี พอหนูจับหนังสือเล่มนั้นอ่ะพี่เจมันเหมือนคนแบบลิงก์อ่ะเหมือนคนลิงก์เหมือนมีพลังลิงก์เลยอ่ะพอจับปุ๊บ
ปรึบเรื่องเข้าเลย อะฮะๆ
ใช่ค่ะพอจับปุ๊บหนูเห็นเลยแบบปรากฏตัวต่อหน้าหนูเลยทันทีแต่เห็นถึงแค่ข้อเท้านะคะว่าเป็นดำๆไม่ไหม้ แล้วหนูก็เคลี้ยงหนังสือหนูไม่รู้ว่าคือใครจริงๆค่ะพี่เจแต่คือเป็นเท้าคนเนี่ยยืนต่อหน้าหนูพี่เจนึกออกไหมว่าหนูนั่งคุกเข่าติดกำแพงบ้านแล้วแม่ก็ยื่นหนังสือให้ว่าอ่านหนังสือเล่มนี้สิว่ามันดีนะอะไรเงี้ยพอเราจับมาถึงปุ๊บเราจับหยิบขึ้นมาอ่านปุ๊บอะแล้วเราเหมือนจะเปิดหนังสือแต่เวลาเราจะเปิดหนังสือเราจะมองเห็นแบบทัศนียภาพข้างหน้าเราว่ามันอะไรบ้างพื้นอะไรเงี้ยค่ะแต่หนูเห็นว่าเป็นคนยืนอยู่ตรงข้างหน้าหนูคือเห็นเท้าจนถึงข้อเท้าหนูคน
คือ เออ อะ ฮะๆๆ
เท้าจนถึงข้อเท้าค่ะเป็นดำดำไม่ไหม้คือลักษณะคือคนโดนเผาแน่นอน
เออๆๆครับ
คือน่าจะโดนไฟไหม้ตายอะไรประมาณเนี้ยคือไฟไหม้ตายประมาณนี้
อืม ไม่แล้วหนังสืออย่างงี้ทำไมแม่ถึงเอามาให้เราแล้วบอกว่าเป็นหนังสือที่ดี
คือหนูก็ไม่ทราบ คือเขาบอกว่าเรื่องราวที่เขาอ่านเนี่ยมันดีมันเหมือนคือชื่อหนังสือหนูไม่กล้าบอก <laughs> หนูค่อยบอกทีหลัง
อืม
แบบเหมือนเรื่องราวที่เขาเขียนหนังสือมันเกี่ยวกับอุดมการณ์ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือมันดีเขาก็เลยอยากจะให้เราอ่านคือเขาอ่านมาแล้วไม่เป็นไรแต่พอเราจับหนังสือเล่มเนี่ย
ครับๆอืมๆ อืม ครับ
มันเหมือนแบบเราแบบลิงก์อ่ะมีตัวลิงก์อ่ะค่ะพี่เจจับปุ๊บเห็นปั๊บเลย
เออมันเหมือนมีเรื่องราวเข้ามาในหัวปรู๊ดเข้ามาแบบนั้นถูกต้องไหมเออ
ใช่ค่ะใช่ค่ะเป็นใช่ค่ะมันเห็นว่าเป็นคนเนี่ยไม่ไหม้คนเนี่ย
ๆครับ
แล้วหนูคาดว่าน่าจะเป็นคนเดียวกันกับที่ไปเขย่าตัวหนูที่บ้านที่
ที่
เจอที่อีกหลังนึงอะค่ะ
อา ครับ
ใช่ค่ะ
อืม
นั่นแหละแล้ วก็คือภายในสิ้นเดือนเนี่ยหนูจะต้องกลับไปอยู่บ้านหลังนั้นคนเช่าบ้านจะออกแล้ว
หมายถึงอยู่ยาวเลยเหรอก็ไปอยู่ยาวอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ค่ะใช่อยู่ยาวแล้วก็อยู่คนเดียวด้วย
เออๆๆๆ
ก็เลยแบบไม่แบบ ค่ะ
จากกรุงเทพไปสระแก้วบ้านหลังนั้นน่ะใช้เวลาเท่าไร
ถ้าโดยรถส่วนตัวหนูเป็นคนขับไปกรุงเทพประจำนะคะก็คือประมาณ3
อืม
ชั่วโมงนี่คือแบบชิวๆเลยนะคะแบบ
ประมาณ 200 โล
100 กิโลอะไรเงี้ย ใช่ค่ะ200 โลกว่าๆใช่ค่ะ
อ๋อน่าไปเนาะ
ใช่ <laughs> จริงๆอยากติดต่อทาง The Sixth Sense ไปเพราะอยากให้พี่อุ๋มอิ๋มช่วยมาดูให้ทางรายการช่วยมาดูหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆคือตัวหนูว่าไม่สบายใจเพราะว่าหลังจากที่เกิดได้ยินเสียงว่าฆ่ามันเนี่ยหนูก็ย้ายออกมาอยู่กับแฟนแล้วหนูก็เลยไม่ แบบไม่ซีเรียสเรื่องนั้นแต่
อืม
พอดีว่าจริงๆอ่ะตอนแรกอ่ะ แจ้งกับพี่ทีมงานที่เขาติดต่อหนูมาตอนช่วงบ่ายอะค่ะว่า
ครับ
คนเช่าบ้านจะออกอีก2 เดือนแต่ปรากฏว่าแม่โทรมาบอกว่าเขาจะออกสิ้นเดือนนี้เพราะดูในสัญญาผิด หนูก็เลยต้องมาแจ้งใหม่ว่าสรุปว่าสิ้นเดือนเนี่ยหนูต้องย้ายเข้าไปอยู่เพราะว่า
อ๋อ
อยากจะกลับไปรีโนเวทบ้านแต่เราก็รู้ความรู้สึกว่าแบบ ไม่ปลอดภัยจริงๆหนูเป็นคนรู้นะคะว่ามีอยู่แต่ถ้าไม่มาให้เห็นเนี่ยหนูก็โอเค
อ้าวแต่คนเช่าบ้านเขาก็อยู่มากี่เดือนอะเขาอยู่มากี่ปี
แต่หนู อืมน่าจะประมาณเกือบปีอะค่ะพี่เจแต่ไม่ถึง
เออเขาก็ไม่ได้เจออะไรนี่ถูกไหม
เขาเห็
<chuckles> เอาเหรอ
นแต่เหมือนเขาไม่กลัว <laughs> ใช่ค่ะเขาเห็นแต่เหมือนเขาไม่กลัวเขาก็บอกว่าผมชอบนะ
เออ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  อืมเอา
<laughs> เขาพูดกับแม่หนูอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
ใช่ ใช่ซึ่งถามว่าถ้าเป็นเจ้าบ้าน เจ้าเรือนเนี่ยหนูแบบโอเคนะคะหนูเป็นคนที่หนูจะพูดว่าหนูเป็นคล้ายๆมีเซนส์ก็ได้แต่ไม่ถึงขนาดที่อุกินคือเราไปที่ไหนถ้ามันไม่โอเคเราจะสัมผัสได้เลยว่าหรือว่าหนูจะฝันทันทีเลยแบบหนูไปนอนโรงแรมที่หนึ่งเนี่ย
อืมอืมอืม ครับ
ถ้ามันไม่โอเคปุ๊บคือคืนนั้นจะฝันทันทีว่าเขาจะเข้าห้องมาหาหนูหรือว่าจะแบบเป็นประมาณนี้เลยอะค่ะหนูจะฝันถึงประมาณนี้ใช่ค่ะแต่ไม่ถึงขั้นแบบว่าเห็นแบบอะไรแบบนั้นนะคะแต่จะมีบ้างที่จะแบบหางตาหรือว่าสัมผัสตัวเนี่ยก็จะเป็นเหตุการณ์ที่หนูเล่าให้พี่เจฟัง
อ๋อ ครับ อืมหนังสือ
ประมาณนี้
หนังสือเล่มนั้นยังอยู่ไหมคุณบูม
ไม่อยู่ค่ะแต่หลังจากที่หนูหยิบเนี่ยหนูให้คุณแม่เอาไปทิ้งแล้วแม่เอาไปทิ้งนะแต่กลับมาอีกรอบนึงยังอยู่ที่บ้าน
อืม
แล้วก็แล้วมันหายไปในช่วงหนูย้ายบ้านคือเอาไปทิ้งรอบนึงกลับมาที่บ้านเจออีกโอ้หนูขนลุก
อืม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 
<laughs> ใช่ค่ะ
ถ้าสมมติหนังสือยังอยู่นะถ่ายรูปมาให้ดูหน่อยแล้วก็อย่าเพิ่งทิ้งนะแล้วก็ อ่า ส่วนบ้านที่สระแก้วลองให้คนที่เขาเช่าอยู่อ่ะ ลองถ่ายรูปหรือว่าถ้าคุณบูมมีรูปเนี่ยส่งมาให้เราในขย่มขวัญคืนสยองก็ได้แล้วก็บอกกับน้องซีดีว่าอันนี้เป็นเรื่องราว
ได้
ที่จะให้ The Sixth Sense ดู
ได้ค่ะจริงๆเดี๋ยวมีอาทิตย์เนี่ยบูมต้องกลับไปดูบ้านแล้วเพราะว่าเขาใกล้จะออกค่ะต้องกลับไปเช็คบ้าน
นะลองส่งมาก่อน อืมอืมอืมหรือ
ได้ค่ะเดี๋ยว
ถ้าผมไม่ได้ติดต่อหรือทีมงานลืมหรืออะไรเงี้ยโทรมาหาผมเบอร์ที่ผมโทรไปเนี่ย
อ๋อได้ค่ะพี่เจขอบคุณมากเลยนะคะ
นะคุณบูมผม กลัวลืมไม่ใช่อะไรหรอกเออ
อ๋อได้ค่ะได้ค่ะเอาช่วงแบบถ้านานขนาดไหนหนูควรจะติดต่อไปดีคะพี่เจบางทีก็ไม่อยากรบกวน
ก็จริงๆจริงๆถ้าสมมุติส่งรูปมาหลังจากส่งรูปมาเนี่ยถ้าเกินอาทิตย์หนึ่งเนี่ยก็โทรได้แล้ว
อ๋อโอเคค่ะ
เออเดี๋ยวผมดูสถานการณ์โควิดก่อนว่าเราจะข้ามจังหวัดไปได้หรือเปล่าอะไรยังไงเนาะคุณบูมเนาะ
ขอบพระคุณพี่เจ ได้ค่ะ ได้ค่ะขอบพระคุณพี่เจมากๆเลยจริงๆนะคะ
เออเออเออ ได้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 อ่ะอันนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นอยู่สระแก้วเนาะเป็นเรื่องของบ้านของคุณบูมแล้วผมว่าน่าจะเกี่ยวกับตัวคุณบูมด้วยซึ่งหลายๆท่านเนี่ยอย่างพี่พึ่งเนี่ยพี่พึ่งก็บอกว่าเป็นของนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อะไรแบบเนี้ยแต่ผม
ใช่ใช่
ไม่อยากให้ฟันธงกับเรื่องของของมากมายแต่ตอนนี้คือมันอาจจะเป็นเรื่องเจ้าที่ก็ได้เพราะว่าเขาขอศาล
ค่ะ ค่ะ
เอออันนี้เราก็ไม่รู้ว่าคืออะไรแต่สิ่งที่น่ากลัวที่สุดเลยคือฆ่ามันฆ่ามันใครล่ะฆ่ามันฆ่าใครเนี่ย
ใช่ค่ะ คือ ค่ะ คือ ใช่ใช่ ใช่ใช่ค่ะ
เออ
คือในช่วงระหว่างเนี้ยหนูได้ติดตามดูรายการ The Sixth Sense เนี่ยมันมีความรู้มากๆเลยในการเรื่องที่แบบ ทำยังไงให้บ้านของเราปลอดภัยแล้วหนูก็มีความสงสัยว่าอ้าวถ้าสมมุติว่าเขาเป็นเจ้าที่แล้วเขามีต้นไม้อยู่เนี่ยเขาจะมาขอทำไมหนูก็เลยแบบ เอ้ยใช่สรุปว่าใช่หรือเปล่าที่เราเจออย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
เออ ครับ อันนี้ก็ต้องไปเช็คดูแต่
เพราะว่าต้นไม้หน้าบ้านนี่ค่อนข้างใหญ่มากเลยนะคะ
อืมฮึอืมฮึเออไม่แน่นะแต่ตรงนี้โดยส่วนตัวที่เราไปเนี่ยเราไม่เคยแนะนำให้ใครตั้งศาลนะ
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ใช่เนี่ยอีกเป
เออจะไม่แนะนำเลยเรื่องการตั้งศาลเนี่ยอืม
็น ใช่ค่ะเป็นอีกอย่างหนึ่งที่หนูแบบเออคุณหนูผิงก็ไม่ค่อยอยากจะแนะนำให้ตั้งศาลหนูก็เลยแบบไม่มีความสบายใจแล้วถ้าหนูจะมาตั้งเองหนูก็กลัวโดนหลอกเพราะว่าหนูไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้เลยนะคะ
เออ แต่ไม่ได้บอกว่าการตั้งศาลเป็นสิ่งไม่ดีนะการตั้งศาลเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเพียงแต่ว่าถ้าเราตั้งแล้วเราดูแลไม่ได้เนี่ยอันเนี้ยมันไม่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครจะตั้งตั้งได้ไม่ได้ว่าไม่ได้ไปบอกว่าตั้งศาลไม่ดีเพียงแต่ว่าตั้งแล้วต้องดูแลด้วยเออ
ก็เลยกลัวแบบ ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมเออประมาณนั้น
ค่ะ ค่ะ
นี่มีคนบอกว่ามันออกมาจากหนังสือแน่เลย
ค่ะ
<laughs> เออเออเออจริงๆผมอยากให้หนังสือยังอยู่นะถ้าหนังสือยังอยู่มันก็ยังโอเคนะคุณบูมนะ
<laughs> แต่บูมอะ search ใน Google วันนี้เลยเพิ่ง search แล้วก็คือเจอหนังสือเล่มนั้นจริงๆคือบูมคือมันมีหนูสามารถส่งให้พี่เจดูได้ว่ามันเป็นหนังสืออะไร
เออ อ่าส่งมาแล้วก็เอาชื่อเรื่องส่งมาด้วย
เพราะว่าหนูจำค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะชื่อหนังสือใช่ไหมคะ
อ่าชื่อหนังสือส่งมาตอนนี้มีคนอยากรู้แล้วแล้วชื่อหนังสือชื่ออะไร <laughs> เออเออเออ
<laughs> หนูก่อนหนูเล่าหนูส่งไปให้เพื่อนเพื่อนบอกว่าไม่ดูไม่ดูกลัวเห็น <laughs> โอเคค่ะ
เออ ครับ อ่ะโอเคอ่ะยังไงวันนี้ขอขอบคุณคุณบูมมากนะฮะที่มาแชร์เรื่องราวให้ฟังถ้ามีโอกาสส่งที่ผมขอไปนะและเดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
The Sixth Sense คนเห็นผีจะเข้าไปช่วยกันเนาะไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
โอเคค่ะยินดีมากเลยค่ะ
เนาะคุณบูม อ่ะโอเคขอบคุณนะครับคุณบูมครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณเช่นกันค่ะพี่เจค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ